สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่วัดระฆังโฆสิตารามนะนี่ อันนี้เป็นจุดจำหน่ายวัตถุมงคลของทางวัดแต่ตอนนี้ไม่ได้เปิดนะ ไปเปิดอีกที่หนึ่งนะครับ ทุกคนนะ โอ้วันนี้คนเยอะเลยนะ มาทำบุญกัน อันนี้เป็น วิหารนะครับ วิหาร ที่พระประธานยิ้มหลับฟ้านะ นะครับ มากราบไหว้กันได้นะครับผมนะวันนี้ก็จะมาตามหานะครับ วัตถุมงคลนะครับ ผมนี่ที่อยู่ เคยอยู่ตรงนี้นะครับนะนะ นี่ เขาเคยขายอยู่ตรงนี้ นะครับนะที่หน้า โบสถ์นะครับ ของวัดนะครับผมนะ ว่าย้ายไปอยู่ตรงไหนนะครับ ทุกคน นี่พระประธานยิ้มรับฟ้า อยู่ด้านในนี้ จะพาขึ้นไปดู นี่เลยด้านในนี้เลย นะครับ ก็เป็นพระประธานยิ้มรับฟ้านะทุกคนนะ นะครับ คนเยอะมากวันนี้ นี่ นี่เป็นพระปาง สวยเลยมาตีระฆังกันได้ นี่นะครับ นี่วัดระฆังต้องมีระฆังนะทุกคนนะ แล้วก็ทำบุญตะเกียง ไปกันต่อนะครับนี่ก็ หลัง จาก มาไหว้พระประธานยิ้มรับฟ้าแล้วนะก็จะมีประตู นะครับที่จะทะลุไป แม่น้ำ เจ้าพระยาได้นะด้านหลังตรงนี้ นี่นะครับ นี่ออกมานอกเนี่ยตรงนี้จะเป็น ระฆังองค์ใหญ่นะทุกคนเนี่ย ระฆังองค์ใหญ่ตรงนี้นะครับนะไปเดินไปข้างหลังเลย ก็ นี่ เดินไปข้างหลังตรงนี้ นี่ก็จะมี องค์สมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ องค์ใหญ่นะครับ ตั้งตระหง่าอยู่ตรงนี้เลยนะ อยู่กับ อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทุกคน นี่ด้านนี้เป็นโรงเรียนสตรีวัดระฆัง นะครับ นี่อยู่ตรงนี้ จะพาไปดูกันหน่อย นักท่องเที่ยวเยอะนะทุกคน นี่นะครับ นี่ สมเด็จพุฒาจารย์โตองค์ใหญ่นะครับด้านนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะทุกคน เรือเยอะเลย ตรงข้ามนู้นก็เป็นพระบรมมหาราชวังนะทุกคนนะ นะครับไปกันต่อนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลา นะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานี่ สมเด็จพุฒาจารย์โตองค์ใหญ่นะครับก็ ร้านเนี่ยที่ย้ายจาก โบสถ์ของวัดเนี่ยครับเนี่ยเขาจะย้ายไปอยู่ ทางไป วังหลังนะครับ มันจะมีตู้กระจกนะเป็นร้านตู้กระจกนะครับ นี่เดินไปตรงนี้นะฮะ เดินไปตรงนี้ นะครับ เนี่ยมันจะมีซอยเล็กๆไปนะ ซอยเล็กๆไปตรงนี้ นะครับแล้วก็จะเป็นตู้กระจกนะครับ เดี๋ยวไป ดูวัตถุมงคลว่า มีรุ่นไหนให้เช่าบูชากันบ้างนะครับแล้วก็ อัปเดตราคากันด้วยนะนะครับ อันนี้เป็นคณะสองนะครับ เดินมาตรงนี้เป็นคณะสอง นี่ ร้านตัวกระจกตรงโน้นนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะทุกคนเนี่ย ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูกัน ตอนนี้เราก็เข้ามา ที่ร้านกันแล้วนะครับก็ ร้านนี้เนาะก็เคยอยู่ตรงหน้าโบสถ์ใช่ไหมหน้าโบสถ์ของตัววัดระฆังนะครับ
อยู่
ก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะนี่นะครับนี่อันนี้ก็มี มีรูปให้ชมนะครับอันนี้อยู่หน้าโบสถ์วัดระฆังนะครับผมใครที่ เมื่อก่อนนี้ใครที่อยู่ในวัดระฆังนะใครที่เคยผ่านไปผ่านมานะครับผมนะ ก็จะสังเกตอยู่ตรงหน้าโบสถ์ตรงนี้นะครับ ที่เขาเคยอยู่เนาะอันนี้ก็ย้ายมานะครับผม
ตอนนี้ครับ
นี่นะครับ ตอนนี้ก็ว่างๆเลยนะ นะครับ ก็มีรุ่นไหนแนะนำบ้างครับ ที่ร้านมีนะก็มีตั้งแต่ร้อยร้อยปีร้อยแปดปีร้อยสิบแปดปีนะครับ แล้วก็ มีสองห้านะครับผมแล้วก็ร้อยยี่สิบสองปีร้อยห้าสิบเอ็ดปีนี้มีเหมือนกันนะ
มี
มีเหมือนกันนะนี่เป็น
มีมีเป็นแบบรายงาน
เป็นแตกลายงาเลยนะใครที่สนใจนะครับผมตอนนี้ นะครับนี่เป็นแตกลายงานะ ก็ สักห้าลังสิบลังเลยเจอสักองค์นะพี่
ใช่
ตอนนี้
แล้วก็รุ่นนี้สร้างน้อยกว่ารุ่นอื่นด้วยครับ
เออเนี่ย แตกลายงาอ๋อครับนี่ นี่นะครับรุ่นแตกลายงานี่พิมพ์นิยมนะครับผมนะ
พิมพ์นิยม
พิมพ์นิยมนะครับแล้วก็มีพวกเสาห้านี่นะครับเสาห้ารุ่นหนึ่งรุ่นสองเลย
อันนี้ ใช่อันนี้รุ่นสอง
นะครับผมนี่รุ่นสองเสาห้านะครับ ครับนี่ร้อยสิบแปดปีนะโอเค
ร้อยสิบแปดจะมีห้าพิมพ์ค่ะ
อ๋อ
จะมี
นี่นะครับร้อยสิบแปดปีมีห้าพิมพ์นะ
อันนี้จะเป็นชุดร้อยสิบแปดปี
อันนี้ร้อยสิบแปดปีนะครับผม
ใช่จะเป็นปกโพฐานแซมแล้วก็รูปเหมือนแล้วก็พิมพ์คะแนน
อืมมีมีทั้งหมดห้าพิมพ์เลยนะครับผมเดี๋ยวก็ทิ้งนะไลน์ไลน์ไว้ให้นะหรือว่าสะดวกแจ้งเบอร์เลย
ได้หมดเลยค่ะเพราะว่าเบอร์ก็เป็น
ได้หมดเลย
add ไลน์ได้เลย
อ๋อ add ไลน์ได้เลยใช่ไหม
บอกบอกในคลิปเลยนะ
อ่าแจ้งแจ้งไว้ในคลิปเลยก็ได้เดี๋ยวผมเอาไปตัดแล้วก็ลงไว้ให้
เอ่อ อ่าได้ค่ะ
นะครับ
ศูนย์แปดสามแปดห้าศูนย์ค่ะ
ศูนย์แปดสาม แปดห้าศูนย์
สามสามเจ็ดหกค่ะ
สามสามเจ็ดหกนะ
ใช่เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย
add ไลน์ได้เลยนะครับผม
แล้วก็ที่นี่จะมีเฉพาะรุ่นที่ออกในนามวัดระฆังด้วยครับ
อ๋อเป็นเป็นทำเนียบรุ่นนะครับผมของวัดระฆังเท่านั้นนะทุกคนนะนะครับแล้วก็มีรุ่นเก่าๆเยอะเลยนะครับในตู้ในตู้ของ
ใช่ มีหลายแบบมีทั้งเหรียญแล้วก็เนื้อผง
อืม ครับอืมก็ add ไลน์มาสอบถามกันได้นะครับผมใครที่สนใจรุ่นไหนเนาะ นะครับ ก็มีหลายๆรุ่นเลย
ถ้าฝั่งนี้จะเป็นเหรียญค่ะ
เป็นเนื้อโลหะครับ
อืม เป็นเนื้อโลหะ ครับแล้วก็มีนี่ร้อยห้าสิบเอ็ดปีนะครับที่เป็น
ประธาน
พระประธาน
พระประธานห้านิ้วนะครับผมนมดำ
ใช่
นี่ฐานทองนะครับ
เก้านิ้วก็มีครับผมห้านิ้วปิดทองก็มี
เก้านิ้ว อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้เอาออกมาโชว์
อ๋อมีมีเหมือนกันนะสอบถามมาได้นะ add ไลน์มาได้นะครับผม อะไรอันนี้อันนี้ก็เป็น
ปีสี่ห้า
ที่สี่ห้า
ปีสี่ห้านะครับผมก็เป็น สองร้อยสิบสี่ปีเกิดนะครับอันนี้หลวงปู่หมุนร่วมร่วมปลุกเสกนะกล่องแดงนี่พิมพ์นิยม
พิมพ์นิยม
นิยมเกตทะลุซุ้มครับ
นิยมนะครับผมเกตลุซุมนะครับ อืมอันนี้เป็นพิมพ์พระประธานนะครับผมนี่
พิมพ์รอง
อืมอันนี้
ตาตาหลังจะปั๊มสีแดง
อ๋อ
ถ้าพิมพ์นิยมจะปั๊มสีน้ำเงินครับ
อ่านี่ ด้านหลังสีแดงนะครับ อืม อันนี้สีน้ำเงิน
ใช่
นะครับผมพิมพ์นิยมนะสีน้ำเงินแล้วก็พระพระประธานเนี่ยสีแดงนะปั๊มปั๊มตาระฆังแบบนี้นะครับ อืมบางคนที่เห็น ว่ามันเป็นโค้ดปั๊ม ทะลุไปเลยเออ
ตาปั๊ม
บุ๋มลงไปใช่ไหมครับ
มีไหมอย่างนั้น
อ่า
ถ้าอย่างนั้นจะไม่มีที่ออกในนามวัด มีที่อื่นทำแต่
อืม
ใช่
ไม่ใช่ของวัดใช่
ครับ อืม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 
เพราะว่าส่วนมากว่าจะใช้เป็นตาปั๊มหมึกอะค่ะ
ตาปั๊ม
อ่าโอเคส่วนใหญ่อ่าส่วนใหญ่เป็นหมึกนะครับทุกคนที่ใครที่ถามมานะว่ามันมันมีปั๊มลึกๆอย่างนั้นอันนั้น
ตั้งแต่รุ่นแรก ไม่มี
ไม่มีนะ
อ่า
<laughs> นะครับผมโอเครุ่นต่อไปนี่เป็นเป็นเสาห้า
อันนี้จะเป็นเสาห้ารุ่นสองปีสามเก้าค่ะ
อ่า เสาห้ารุ่นสองนะครับ
ใช่ รุ่นนี้จะทำเป็นหน้าปกแล้วก็เป็นเนื้อผง
อืม ราคา add ไลน์โทรมาถามได้นะครับผม
ได้ค่ะ
นะ
ถามได้อยากดูรุ่นไหนถ้าอันนี้เป็นเสาห้ารุ่นสอง
ครับอืม
จะมีจุดไข่ปลาตรงนี้ค่ะ
อ๋อเจอไข่ปลาตรงนี้นะ
แล้วก็รุ่นนี้จะเป็นระฆังเล็กด้านหลัง
อืมเป็นรุ่นสองรุ่นแรกมีไหมครับ
รุ่นแรกมี
อ๋ออันนี้เป็นปกโพนะรุ่นสอง
อันนี้เป็นหน้าปก
หน้าปกนะ
ใช่
พร้อมเลี่ยมเลย
อันนี้เปิดไม่ชัดครับ
อ๋อได้ได้นี่นี่นะครับ นี่เสาห้าปีสามเก้านะครับ
แต่ว่าองค์จะเล็ก
อืมนี่นะครับอันนี้อันนี้องค์จริงนะเนี่ย ก็ถามนะส่งรูปให้ดูครับ
จะมีโค้ดตรงนี้ครับ ถ้าเนื้อทองแดง
อ๋อมีโค้ดตรงนี้
ก็มีเนื้อเงิน
เนื้อเงินด้วย
อืม
เนื้อเงินโค้ดเขาจะอยู่ข้างในระฆังครับ
อ๋อนี่นะโค้ดอยู่ในระฆังอืม
จะต่อคนละที่ เพราะว่าเขากันคนชุบว่าถ้าต่อโค้ดที่เดียวกันเนี่ยทองแดงจะเอาไปชุบเป็นเงินแล้วมาหลอกขายว่าเป็นเงินแท้
อืม อืมอืม
อ่า ก็เลยจงใจต่อคนละที่ไว้
นี่นะครับ สองห้านะปีสามเก้ารุ่นสองนะครับ
อ้าวใช่
อืมอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับทุกคนเนื้อเงิน ราคาแปะอยู่ได้สองพันนะ นะครับก็ไลน์มาสอบถามได้นะเผื่อมีลดได้นะ
ได้
มีบริการส่งเผื่อใครไม่สะดวกมาด้วยค่ะ
โอเค ได้ครับเออโอเคนี่นะครับนะโอเคอ่ะมีรุ่นหนึ่งไหมสองห้า
เสาห้ารุ่นหนึ่งจะเป็นปีสามหกค่ะ
อ่ารุ่นแรก
อ๋อรุ่นแรกนี่
ใช่แต่ว่าถ้าถ้าก่อนปีสามเก้าจะเป็นสามเจ็ดก่อนก็จะเป็นรุ่นนี้ร้อยยี่สิบสองปีใช่
อืม อ๋อรุ่นนี้อ่าเรียกร้อยยี่สิบสองปีนะครับนี่ รุ่นร้อยยี่สิบสองปีอันนี้ก็กล่องสีส้มนี่ก็เป็นพิมพ์นิยมนะครับมีมีเนื้อธรรมดานะธรรมดากับแตกลายงาแตกลายงานี่ก็ห้าร้อยใช่ไหมห้าร้อยอันนี้สามร้อย
พิมพ์นิยมใช่ค่ะ ใช่ ห้าร้อยใช่ ใช่
นี่ผมก็ได้รุ่นนี้มานี่ซื้อจากหน้าวัดเหมือนกันนะองค์
อ่า นานแล้ว
<laughs> ใช่ใช่ร้านนี้เลย <laughs> นานแล้ว
แล้วก็ถ้าอันนี้จะเป็นพิมพ์เจดีแต่งาค่ะ
เออ อ่าอันนี้เจเจดีนะครับสีกล่องสีส้มนะทุกคน
สีสีเหลือง
สีเหลืองนะโอเคโทษทีสีเหลืองนะครับ
ใช่สีเหลืองแต่ว่าจะไม่มีจุดค่ะเพราะว่าพิมพ์นิยมจะมีจุดใช่
อ๋อไม่มีจุด แล้วสีม่วง
สีม่วงเป็นเกล็ดบัวตูมค่ะเกล็ดสั้นมีหูใช่เป็นกล่องม่วง
เกตบัวตูม อืม ครับ
ค่ะแล้วก็พิมพ์พิมพ์รองแตกรายงานจะสามร้อย
อืม
ถ้าพิมพ์รองเนื้อธรรมดาจะสองร้อยค่ะ
อ๋อสองร้อยใช่ไหมเนื้อธรรมดาอืม
ใช่อันนี้เจดีแล้วก็ บัวตูมเหมือนกัน
นี่พิมพ์เจดีนะนี่
ใช่
พิมพ์เจดีอันนี้บัวตูมนะครับเนี่ยดูเสียนนะครับเป็นบัวตูม
เกรดจะสั้น
อืมนี่นะครับกล่องสีม่วงเลยนะนี่เป็นเนื้อธรรมดาสองร้อยนะสองร้อยอืม
เนี่ย ใช่ค่ะ
ก็เป็นรุ่นร้อยยี่สิบสองปีนะครับก็มีทุกพิมพ์เลย
มีทุกพิมพ์เลยค่ะรุ่นนี้เกจิปลุกเสกร้อยสิบสองลูก
ครับ อืม โอเค มีรุ่นอื่นอีกไหม
อันนี้จะเป็นเสาห้าปีสามหกรุ่นแรก
อ่า สามหกรุ่นแรกนะครับ
อันนี้เป็นเนื้อธรรมดาค่ะแตกรายงาน
อ่านี้เป็นเสาห้านะครับรุ่นแรกนะครับนี่
ปีสามหก
แตกลายงา
ใช่มีพิมพ์เดียวค่ะเกตทะลุซุ้ม
สวยๆนะ ใครที่ชอบแตกลายงานี่เคทาโลสุมีสร้างสร้างพิมพ์เดียว
สร้างพิมพ์เดียวค่ะสามแสนองค์เพราะ
อืม
อืม
ว่า
สามแสนองค์
ใช่
ในปีนั้นเขาจะไม่มีอย่างอื่นในการสร้างเลยครับ
อืม
ถ้าพี่ไปเจอเหรียญปีสามหก
อืม
หรือว่าไปเจอแบบว่าพิมพ์อื่นนอกจากพิมพ์นี้
ครับ
จะถือว่าไม่ได้ออกในนามวัด
อ๋อ
บางอย่างอาจจะไม่ได้เก๊แต่ว่าอาจจะเป็นที่อื่นทำ
อืม
ใช่แต่ว่าในปีนั้นนะวัดทำแค่แบบนี้แบบเดียวเลย
ครับ แบบนี้แบบเดียวนะนะครับทุกคนนี่นี่
ใช่ เป็นกล่องสีม่วง
อันนี้ อันนี้มีเกจิดังๆปลุกเสกนะ
อ๋อใช่ก็อย่างหลวงพ่อเปิ่น
หลวงพ่อเปิ่นหลวงพ่อแบงหลวงพ่อ
หลวงพ่อเปิ่นหลวงพ่อแพร
ใช่
ทิม
อืม
หลวงพ่ออิฐลูกศิษย์หลวงพ่อเนื่องเกจิร้อยแปดรูป
ครับ อืม
ส่วนส่วนมากเกจิชุดที่มาปลุกเสกปีสามสามจนถึง
ร้อยสิบแปด
อืม
ปีสามเก้าจะเป็นเกจิชุดเดียวกันหมดเลยเพราะว่าส่วนใหญ่อะเอ่อในช่วงระยะเวลานั้นเกจิท่านยังไม่เสีย
ครับ อ๋อ ครับ
ใช่ครับ
อืมนี่นะ
ถ้าอย่างหลวงเอ่อถ้าอย่างรุ่นปีสี่ห้าอย่างเงี้ยก็จะเป็นหลวงปู่หงหลวงปู่แขกหลวงปู่หมุนใช่
ครับอืม
วัดรายงานมันก็จะมีหลายราคา
อืม
ใช่แล้วแต่ความ
ก็แล้วแต่ความสวยเนาะทุกคนนะนะครับ
ใช่
นี่ก็ราคาก็นี่นะครับสองพันห้านะอันนี้ก็เป็นพันแปด
แล้วก็เป็น เอ่อ รุ่นเดียวที่ได้เนื้อผงกำแพงโบสถ์ด้วยครับ
อ๋อเป็นเนื้อผงกำแพงโบสถ์ใช่ไหม
ใช่
ใช่เพราะว่า
อ่าร่วมร่วม
ตอนปีสามหกทางโบสถ์เออทางวัดบูรณะโบสถ์พอดีเลย
อืมอืม
ใช่แล้วก็สร้างพระรุ่นนี้พอดีด้วย
โอเคอันนี้มีมวลสารนะครับมวลสารนะโอเค นะครับก็ลองมาดูกันได้นะตัวนี้นะครับผมต่อไปก็เป็น
ร้อยแปดปี
ร้อยสิบแปดปีนะโอ้โหนี่
ใช่
เก่ามากนะครับนี่ เก่าๆเลย อันนี้ก็
พิมพ์นิยม
ร้อยสิบแปดปีพิมพ์นิยมนะ
ใช่
ก็มีทั้งหมดกี่พิมพ์เลยห้า
เขามีห้าพิมพ์
ห้าพิมพ์ใช่ไหม นี่นะครับมีห้าพิมพ์ อืมมีพิมพ์คะแนนนะครับมีพิมพ์คะแนน อันนี้เป็นรูปเหมือนใช่ไหมครับมารูปเหมือนอืม
เป็นรูปเหมือนค่ะใช่อันนี้เป็นปกโพ
ปกโพครับ
ขันแซมแล้วก็อันนี้พิมพ์นิยม
อ่าพิมพ์นิยมนี่นะฮะอืมราคาก็แตกต่างกันไปนะ
ใช่ตรงนี้จะมี พิมพ์รองจะพันแปด พิมพ์นิยมจะสี่พันบาท
อ๋อ ครับ อืมนี่นะ
แล้วก็แยกตามสีกล่องเหมือนเดิม
อืม
ปกโพสีม่วงแล้วก็ฐานแซมสีฟ้าค่ะ
อืม
พิมพ์นิยมส่วนมากจะเหลืองหรือส้ม
ครับ
นะ
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นชุดกรรมการ
นี่เป็นชุดกรรมการมีทั้งหมดห้าพิมพ์เลยนะครับร้อยสิบแปดปีนะ
พิมพ์
ถ้าชุดกรรมการสมัยก่อนจะต้องสั่งจองครับ
อืม
พอเหลือจากการสั่งจองก็คือเป็นการทำบุญกระเบื้องหนึ่งแผ่นทางเดิน
อ๋อ
จะจะได้หนึ่งกล่อง
สร้างเยอะไหมครับจำนวนจะสร้าง
อันนี้ไม่ไม่มีจำนวนจัดสร้างเนื่องจากว่าเป็นแบบที่สั่งจอง
อ๋อเป็นแบบสั่งจองอ๋อสร้างตามจำนวนจองนะครับนี่นะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
นี่นะครับ อันนี้มีจำนวนการจัดสร้าง
นี่ก็ถ้าพระผงส่วนใหญ่ก็จะไม่มี
ไม่มีอย่างนี้อืม
ใช่จะมีจะมีพอทราบก็แค่รุ่นปีสามหก
อ๋อปีสามหกนะอืม
รุ่นเดียวใช่เพราะว่าในปีนั้นเขามีแค่แบบเดียวด้วยก็เลยนับจำนวนได้ง่าย
ครับ อืมนี่นะครับร้อยสิบแปดปีก็ยังมีให้เช่าหาบูชากันอยู่นะครับราคาก็ นี่เลยนะครับยังไม่แรงเท่าไหร่ก็ add ไลน์นะครับโทรมาสอบถามได้นะครับผมนะ นะครับ ร้อยสิบแปดปีนะครับ อันนี้เป็นร้อยแปด
ร้อยแปดปีค่ะ
ปีอืมมีสามพิมพ์ใช่ไหม
ถ้ารุ่นนี้เขาจะทำเนื้อผงสามพิมพ์
อ๋อในพงสามพิมพ์
ใช่ อันนี้พิมพ์นิยมรูปเหมือนแล้วก็คะแนนค่ะ
อืมสร้างแค่สามพิมพ์นะครับ
แล้วก็ ใช่ก็เลยจะไม่ได้จัดเป็นชุดกรรมการเหมือนรุ่นอื่น
อ๋อไม่มีชุดกรรมการนะครับ
เพราะว่าชุดกรรมการจะมีแค่สองรุ่นครับเฉพาะรุ่นที่ทำถึงห้าพิมพ์
อืม อืมอ๋อ
ถ้ารุ่นอื่นที่ไม่ถึงห้าพิมพ์จะไม่มีชุด
ครับ
ใช่
อืมก็เป็นพิมพ์คะแนน
รูปเหมือน
อ่ารูปเหมือนแล้วก็อันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะพิมพ์นิยมนี้ก็ส่วนใหญ่จะกล่องส้มนะทุกแทบทุกรุ่นเลย
อันนี้ พิมพ์นิยมค่ะพิมพ์ อันนี้ ใช่
<laughs> นะครับอันนี้เป็น
อันนี้จะนั่งในซุ้มดอกไม้
ดอกไม้
อืมนี่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็รุ่นนี้จะมีเนื้อตะกั่วถ้ำช้าง
ตะกั่วเพิ่มมา
นี่เป็นเนื้อตะกั่วนะ นี่ครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่สร้างเนื้อตะกั่วนะครับนอกจากร้อยห้าสิบเอ็ดปีที่มีเนื้อนวะแล้วก็สำริดขึ้นมา
ใช่ส่วนมากว่าจะไม่ได้ทำสมเด็จเนื้อ
โลหะ
โลหะ
อืมอืมครับ
สำริดหรือนวะอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากจะทำเอานวะไปทำเป็นรูปหล่อมากกว่า
อืม อืมครับผมนี่เนื้อตะกั่ว
ใช่ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นเดียวที่สร้างเนื้อตะกั่วแล้วก็ท่านหลวงพ่อโตหลวงพ่อเต๋มาร่วมปลุกเสกเกจิร้อยแปดรูป
อ๋อ ครับ อืมด้านหลังมีตำหนิไหม
รุ่นนี้เป็นโค้ด
อ๋อเป็นโค้ด
ระฆังเล็ก
แต่ว่าจะเล็กมากเลย
<laughs>
อย่างนี้เลย
นี่มีให้ให้ชมหลายรุ่นเลยนะ
ๆไปดูในหนังสือดีกว่า
มาเลือกมาเลือกดูกันได้ อืม
ตอนนั้น
มองยังมองไม่เห็นโค้ด
ใช่ มองยากมากค่ะนิดเดียวเอง
เออมองยาก
เนี่ยอันนี้ถ้าอิงจากในหนังสือก็จะเห็นเป็นรูประฆังเล็กๆครับ
นิดเดียว
อ๋อระฆังเล็กๆตรงนี้นะครับนี่นี่นี่
ใช่เล็กมาก
แล้วก็แต่ละองค์ก็ตอบตอบจะไม่เหมือนกันอย่างองค์นี้จะตอบตื้นๆหน่อย
นี่นี่ตรงนี้นะ อ๋อ อืม
อันนี้ในหนังสือเขาก็จะยกตัวอย่างหลายๆแบบให้ดู
อืมครับผมนี่นะ ร้อยแปดปีปีสองสามนะครับสองห้าสองสาม
อืม
อืมอืมจะอยู่ตรงบริเวณแถวๆเนี้ย นะ
ส่งดีๆ
จะมีองค์อื่นให้ตอบ
นะครับ อืม นี่ก็เป็นพิมพ์คะแนนนะครับนี่นี่พิมพ์คะแนนนะ
อืม
อันนี้ด้านหลังเขามีโค้ดไหม
เป็น
มีเป็นตาปั๊มครับ
นี่
อ๋อเป็นตา
ถ้าอย่างนี้อันนี้
อ๋ออันนี้เห็นเลยใช่ไหมอืม
อ่าอยู่ไหนนะ ไหนอะแก้ว อ๋อนี่ครับ มองยากอยู่
อืมอืมนี่นะครับโค้ดด้านหลังนะ
ทางนี้ด้านหลัง
อืม
ปั๊มลายเซ็นค่ะ
อ๋อเป็นปั๊มลายเซ็นใช่ไหมครับนี่มีปั๊มปั๊มลายเซ็นนี้
โตพรหมรังสี
อืมเป็นโตพรหมรังสีนะครับทุกคนนะ
ใช่ถ้าถ้ารูปเหมือนจะเป็นสีแดงค่ะ
สีแดงนะครับอืมเป็นรูปเหมือน
อันนี้หนังสือคร่าว
อืมพิมพ์คะแนนก็เป็น
ข้างในก็เป็นสีแดงแต่ว่าองค์นี้ตาเขาจะ
อ๋อไม่เหมือนกับรุ่นอื่นนะอันนี้ร้อย
ใช่ ร้อยแปดเหมือนกัน
ร้อยแปดปีจะปั๊มเป็นเอ่อลายเซ็นลายเซ็นใช่ไหมลายเซ็นนะครับ
ราคา ใช่ใช่ใช่
นะครับยกเว้นเนื้อตะกั่วเนี่ยเป็นระฆังนะครับผมนะแต่เป็นพระผงเนี่ยจะเป็นลายเซ็น
แต่ว่าถ้าเป็นตะกั่ว ตาปั๊มกลม
อืมนะรุ่นอื่นเป็นระฆังนะครับผมนะ นี่นะครับ
อันนี้เป็นตาปั๊มของ
ถ้าเป็นลายเซ็นนะอันนี้นี่เป็นลายเซ็น
ใช่ แล้วก็จะจางไปบ้าง
อืม
เต็มบ้างไม่เต็มบ้างแล้วก็อย่างองค์นี้จะสีเพี้ยนออกไปทางม่วง
นะครับ อ๋อนี่นะ
มีโอกาสเพี้ยนได้
ครับ
ซึ่งจริงๆพิมพ์นิยมของทางวัดจะตั้งใจปั๊มเป็นสีน้ำเงินหมดเลย
อืมอืมอืมอันนี้เป็นพิมพ์พิมพ์นิยมใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะพิมพ์นิยม
อันนี้แขนจุด
ใช่ถ้าอันนี้ผมอ่าอันนี้เป็นบล็อกแขนจุดแต่ว่าอันนี้ยกตัวอย่างตาปั๊มให้ดู
อืมนี่นะครับ
เพราะว่า รุ่นร้อยแปดเนี่ยบล็อกบล็อกเขาค่อนข้างเยอะ
อืม
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นเอตื้น
อ๋อเอเตือนก็มีหลายๆพิมพ์เลยนะครับผม
ใช่มีหลายพิมพ์ครับ
อืมที่นี่มีแทบทุกพิมพ์ไหมหรือว่าต้องสอบถามกันว่า
ใช่อยากจะต้องสอบถาม
ต้องต้องต้องไลน์มาแล้วสอบถามนะเผื่อเผื่อมีโดนใจนะครับบางรุ่นที่อ่าที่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 มีก็นะ
ใช่ใช่ค่ะ เพราะร้อยแปดบล็อกย่อยเขาเยอะ
อืมอืม
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหลายๆแบบที่เขายกตัวอย่างมาในหนังสือ
ครับผม อ๋อนี่นะครับ นะ หนึ่งร้อยปีนี่เป็นรูปเหมือนนะครับนี่
ใช่เป็นพิมพ์รอง
นี่
อาจจะดูยาก
อืม
ลองเอาเออไปดูครับ
<laughs> อ่ะอันนี้เป็นร้อยปีนะครับผมนี่ร้อยปี ก็จะมีนะพิมพ์คะแนนนะครับผมอันนี้ก็เป็นเป็นพิมพ์คะแนนนะ
ที่ภายในรุ่นนี้ไม่มีปั๊มเพราะว่าตาปั๊มจะใหญ่กว่าองค์พระค่ะ
ไม่มีปั๊ม อ๋อตาปั๊มจะใหญ่กว่าก็เลยไม่มีรอยปั๊มนะครับด้านหลังนะพิมพ์คะแนนนะครับผมนี่
ใช่ ใช่
ตอนนี้เป็นรูปเหมือนนะครับนี่รูปเหมือน
เหมือนจะปั๊มสีแดง
รูปเหมือนปั๊มสีแดงด้านหลังนะครับทุกคน นี่นะครับ อืมราคาไลน์มาสอบถามได้นะครับผมนะ นะครับใครอยากทราบราคานะครับสำหรับรุ่นร้อยปีนะ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์
พิมพ์นิยม เป็นพิมพ์นิยมบล็อกไข่ปลาเหลือง
อ๋อพิมพ์นิยมบล็อกไข่ปลา นะครับผมนี่
อันนี้ก็เป็นใบ cer ขององค์นี้ครับ
อืมมีใบ cer ออกที่ไหนครับเนี่ย
อันนี้ออกของเอ่อ เอ่อเซียร้อยปีครับผม
อ๋อเสียร้อยปีนะทุกคน
ใช่ แบบเซียร้อยปี
อืมมันมีใบ cer ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับองค์นี้นะ นี่องค์นี้นะครับร้อยปีนะครับ อันนี้มีตำหนิตรงไหนบ้าง
ถ้าอย่างองค์นี้
มีจุดตรงนี้จุดหนึ่ง
ที่จะ ใช่ครับถ้าตำหนิของร้อยปีจะมีจุดข้างๆครับ
อืม
จะคล้ายกับร้อยยี่สิบสองซึ่งจริงๆแล้วร้อยยี่สิบสองปีเนี่ยต้นแบบมาจากร้อยปีนั่นเอง
อ๋อ ร้อยปีอ๋อร้อยยี่สิบสองต้นแบบนะครับมาจากร้อยปีนะนะครับ อืม
เราก็
ไข่ปลาบล็อกสองนะ
ใช่
เนี่ยค่ะเพราะว่าร้อยยี่สิบสองตำแหน่งจุดไข่ปลาเขาจะอยู่
อ่านี่นะครับ
ที่เดียวกัน
ที่เดียวกับร้อยปี
อืมอ่าอันนี้เป็นร้อยยี่สิบสองพิมพ์นิยมนะค่รับคน
ใช
นี่เทียบกับหนึ่งร้อยปีนะครับนะ ก็ตำหนิก็จะคล้ายๆกันนะครับนะ นี่ครับ นี่ก็เป็นรุ่นหนึ่งร้อยปี
ร้อยปีใช่แล้วก็ร้อยปีเขาจะมีเหรียญด้วย
อืม
ถ้าอันนี้ให้ดูตาปั๊มของร้อยปี
อ่าครับผมนี่นี่เป็นเป็นตาปั๊มของหนึ่งร้อยปีนะครับ
ใช่
เป็นรูประฆังนะเป็น
แต่ว่าในรูปจะเป็นพิมพ์เส้นได้ครับ
อ๋อเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับ
ใช่แต่ว่าอันนี้คือให้ดูตาปั๊มว่าพิมพ์นิยมของทางวัดเนี่ยรุ่นแรกจะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็เป็นปั๊มกลม
อ๋อ อืมก็ตาปั๊มก็คล้ายๆกันเลยกับพิมพ์เส้นได้นะครับผมสำหรับหนึ่งร้อยปีนะ นี่นี่
ใช่มันจะเป็นเหรียญ
ก็จะมีจุดจุดตรงนี้นะจุดตรงนี้มี
ใช่ครับ เอกลักษณ์ของร้อยปีคือจะมีจุดไข่ปลาทางขวามือขององค์พระซ้ายมือเรา
อืม ครับผมอืมนี่นะครับจุดไข่ปลา อืม
ก็จะมีเป็นเหรียญด้วย
ก็ จะมีเป็นเหรียญด้วยนะครับนี่เป็นเหรียญ
เหรียญจะราคาเบาหน่อย
รุ่นหนึ่งร้อยปีนะครับ
ค่ะเป็นเนื้อทองแดงค่ะ
อืม นี่นะครับหนึ่งร้อยปีนะครับเป็นเหรียญนะ
ตรงนี้จะเป็นผิวออกดำๆแล้วก็โดนแดดจะออกม่วงนิดๆครับ
อ๋ออันนี้บอกราคาได้ไหม
อันนี้
อันนี้สองพันห้า
สองพันห้านะอ๋อราคาเบาอยู่หนึ่งร้อย
ขนาดเอ่อ
สองจุดสี่
ปี
สองจุดสี่เซนถ้านี้หนึ่งจุดห้าเซนค่ะ
สองจุดสี่เซน อ๋ออันนี้หนึ่งจุดห้าเซน
ใช่
หนึ่งจุดห้าเซนนี่สองพันห้านะครับนะครับปีหนึ่งห้านะครับสำหรับรุ่นร้อยปีนะ
ถ้าเหรียญทองแดงส่วนมากเล็กใหญ่จะราคาเท่ากัน ถ้าถ้าที่ราคาต่างจะเป็น
อืม
เนื้อเงิน
เนื้อเงิน
อืมแล้วไง
ทองคำประมาณนี้ค่ะใช่
ไม่มีมีแต่พระผงเนาะไม่มีเนื้ออื่นที่เป็น
พิมพ์สมเด็จเหรอคะ
ใช่ใช่
ถ้ารุ่นนี้จะมีเป็นเอ่อเนื้อ เป็นคะแนน
อ๋อเป็นพิมพ์คะแนน
เป็นคะแนน อันนี้ค่ะเป็นเนื้อทองแดง
อืม เป็นเนื้อทองแดง
ด้านหลังก็เป็นเรียบๆเหมือนกัน
หนึ่งร้อยปีนะครับนี่นะครับเป็นพิมพ์คะแนน เป็นเนื้ออะไรครับเนี่ย
อันนั้นเนื้อทองแดงถ้าอันนี้เนื้อเงิน
อ๋อเนื้อทองแดงใช่ไหมนะนี่เนื้อทองแดง พิมพ์คะแนนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่นะครับ
ลองดูก่อนนะ
นี่เลยสำหรับ
แต่ว่าอันนี้เงินเขาดำ
อ๋อ
ใช่
เป็นเงินใช่ไหม
เป็นเงินแท้เลยค่ะใช่เงินแท้ถ้าถ้าอันนี้ทองแดง
อ๋อเนื้อเงิน อ๋อเนื้อเงินหนึ่งร้อยปีนะครับนี่ทองแดงนะ
น่าจะออกมาสัก
นี่ราคาเท่าไหร่
เนื้อเงินอยู่ที่ สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้านะอ๋อนี่เนื้อเนื้อเงินนะครับเพียงคะแนน
อันอันนี้เงินใช่ค่ะแต่ว่าเงินแบบว่าโดนลมโดนอากาศ
อืม ปกติของเนื้อเงินเลยนะครับนะ
ใช่
ถ้าโดนลมโดนอากาศก็จะดำๆแบบนี้นะครับ
เพราะว่าเป็นเงินแท้
ยิ่งเนื้อเงินอายุเยอะก็จะยิ่งค้ำ
อืม อืมครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นรุ่นร้อยปีนะครับนี่นี่ที่พามาชมกันนะครับผมนี่รุ่นสำหรับรุ่นร้อยปีนะ นะครับแล้วก็มีรุ่นรุ่นใหม่ด้วยนะร้อยห้าสิบ เอ็ดปี
ร้อยห้าสิบปีใช่ค่ะ
นะครับผมที่ทางร้านก็ยังมีอยู่นะครับสำหรับเป็นเนื้อแตกลายงานะนี่เนื้อแตกลายงา
ดีอ่ะกล่อง
นี่เนื้อแตกลายงานะครับ ราคาก็มาสอบถามกันได้นะนี่กล่องสีส้มแบบนี้พิมพ์อื่นมีไหมครับแตกลายงา
พิมพ์อื่นตอนนี้ที่เจอจะเป็นฐานแซมค่ะ
เออเหรอ
อ๋อเป็นฐานแสง
เพราะว่าตอนนี้พิมพ์รองหายากยิ่งกว่าครับ
อืมอืม
เพราะเขาสร้างน้อยกว่าด้วย
อ๋อนี่นะนี่ฐานแซม
ปกโพยังไม่เจอใช่ไหม
ฐานแซมนะครับเป็นพิมพ์แตกลายงานะ นี่
โอ้หายาก
ร้อยห้าสิบเอ็ดปี
เจดีก็ยังบัวตูมก็ยัง
อืม นี่นะครับร้อยห้าสิบเอ็ดปีนะ
มันเอา มาแล้ว ฐานฐานการเป็นเจดีย์แบบนี้ที่เจ็ดรอยฐาน
ฐานแซมฐานแซมใช่เพราะว่าฐานแซมจะเป็นสีมุสีเขียว
โอเค
อ๋อองค์นี้เหรอที่ห้าหมื่น
ใช่
อืม ก็พามารับชมกันนะครับสำหรับ สมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะขอแจ้งเบอร์อีกทีได้ไหม
ใช่ ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสามนะครับ
ค่ะแปดห้าศูนย์นะคะ
แปดห้าศูนย์
สามสามเจ็ดหก
สามสามเจ็ดหกนะครับผม
ใช่เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลย
add ไลน์ได้เลยนะครับผมอาจเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะ
ใช่ ใช่ชื่อแก้วนะคะ
ซื้อแก้วนะครับผมเคยอยู่ที่โบสถ์วัดระฆังมาก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่นั่น
ก็มีรูปให้ชมแล้วนะโอเค
หรือว่าลองลองย้อนคลิปใน YouTube ดู
ได้มีเออครับมี
คลิปใครก็ได้ครับ ลองดูว่าย้อนไปสักประมาณปีหนึ่ง
อ่าครับอ่า
อ่าก่อนก่อนก่อนปีใหม่ที่ผ่านมาเพราะว่าเพิ่งจะยุบเคาน์เตอร์ไปเมื่อต้นเดือนไอ้ต้นปีครับผม
ครับ อ๋อ อืมก็ในวัดก็ไม่มีเลยเนาะมีแต่
ใช่ใช่เหมือนว่าเปลี่ยน
ของทางวัดอย่างเดียวเนาะ
เปลี่ยนกรรมการดูแลใหม่
อะไรนะเปลี่ยน
อ๋อ
ใช่เปลี่ยน
แล้วก็เปลี่ยนเจ้าอาวาสครับผมแล้วก็
ครับผม อืม
บูรณะต่างๆในวัดใหม่แล้วก็ปรับเปลี่ยน
อืม ครับ
สถานที่ต่างๆ
อืมโอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ